สวัสดีครับ เดี๋ยวเราในคลิปนี้นะฮะเรามาดูผลที่เราได้จากตัว Uniform Convergence ในในสองมุมนะฮะ อันแรกก็คือจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียกว่า Occam Razor นะฮะ Occam Razor เนี่ยจะเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์นะฮะ จะเป็นออกทางปรัชญานิดหน่อยนะฮะ ก็คือ Occam Razor บอกว่าเวลาหาคำอธิบายนะฮะนะคำอธิบายที่ที่ simple นะฮะ ที่ simple เรียบง่ายนะฮะนะน่าจะเป็นคำอธิบายที่ถูกต้องที่สุดนะฮะนะน่าจะน่าจะเป็นที่ต้องการนะฮะมากกว่าคำอธิบายที่ซับซ้อนนะยกตัวอย่างเช่นอะไรดีถ้าพูดถึงมี <coughs> มีลูกบอลกลิ้งมาชนนะฮะชนรถแล้วรถก็วิ่งต่ออย่างเงี้ยฮะถามว่าทำไมรถวิ่งต่อ ถ้าเราบอกโอเคมีการถ่ายอะไรนะ มีโมเมนตัมมีอะไรแล้วรถวิ่งอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะฮะก็เป็นคำอธิบายหนึ่ง ถ้าคำอธิบายหนึ่งก็คือมีลูกบอลมาชนปุ๊บมีคนยินดีแล้วก็เลยทำให้รถเนี่ยเดินทางเข้ามาหาคนอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายที่ซับซ้อนนะก็ Occam Razor บอกจะให้น้ำหนักกับสิ่งที่เรียบง่ายมากกว่าสิ่งที่ซับซ้อนนะฮะโอเค ทีนี้มุมมองตัวนี้มันมาเกี่ยวข้องอะไรกับกับตัว Uniform Convergence ของเรานะฮะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองดูในในเรื่องของตัว hypothesis นะฮะผมแปะไอตัวเอ่อไอตัวตัว statement มาด้วยนะฮะโอเคเวลาพูดถึง hypothesis class เนี่ยในในทางในจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในทางคณิตศาสตร์มันก็มันก็เป็นเป็นฟังก์ชันเป็นอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ถ้าเกิดเราเรามองในแง่ของ programming หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะพบว่าเราสามารถจะสามารถอธิบาย hypothesis นะฮะนะ H เนี่ยได้ด้วยภาษาบางอย่างนะฮะซึ่งนี้อาจจะเป็น encoding encoding ก็คือเอ่อเราให้ hypothesis เป็น string อะไรก็ว่าไปนะฮะหรือว่าเป็นที่เขานิยมใช้เขาจะเรียกว่า description language นะฮะคือกฎบางทีอาจจะไม่ได้เป็นแบบถ้าถ้า encoding นี่อาจจะมองในแง่ของพวก perceptron นะเป็น weight อะไรก็ว่าไปนะฮะเป็นรายการของ weight ค่าที่เป็นไปได้ของ weight มี weight ร้อยตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นเป็นรูปแบบหนึ่งของ encoding นะฮะหรือถ้าเป็น description language ถ้าถ้า hypothesis ของเรามันเป็นพวกเช่น if else อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นกฎเป็นกฎที่ได้มาจากการเรียนอะไรบางอย่างนะฮะตัวตัวตัวโค้ดที่เป็น if else เนี่ยก็เป็น description language แบบหนึ่งนะทีนี้ถ้าเราอธิบาย hypothesis ได้ด้วยภาษาบางอย่างเนี่ยคำว่า simple ของเรานะฮะ simple จาก Occam Razor เนี่ยอันนี้ก็คือหมายถึงว่าใช้บิตน้อย นะมีมีจำนวนบิตที่ใช้ในการอธิบาย h เนี่ยภายใต้ description language บางอย่างที่เราเราเลือกไว้เนี่ยนะฮะมันมันจำนวนบิตมันน้อยนะก็แปลว่า h เนี่ย hypothesis h เนี่ยเป็นเป็นคำอธิบายที่ที่มีความเรียบง่ายนะ simple นะฮะ ถ้าด้วยคอนเซปต์แบบนี้เนี่ยนะฮะถ้าเราเอ่อ ถ้าเราเริ่มแบบนี้นะฮะ ถ้าเราเราเริ่มอย่างนี้นะฮะถ้าเรา fix ตัว description language ไว้นะฮะ ก็คือ fix ไว้เลยว่าเเราใช้วิธี encoding ตัว hypothesis ไว้ยังไงนะฮะ สังเกตว่าจำนวน การที่เรา fix description language เนี่ย เราจะได้ว่าจำนวนอะไรนะ hypothesis ที่ ใช้ บิตนะฮะ น้อยกว่า b บิตนะฮะ มีกี่อันนะฮะ ก็ เท่ากับหนึ่งบวกอะไรนะสองกำลังศูนย์ก็คือไม่ไม่ใช้สักบิตเลย บวกสองกำลังหนึ่งบวกสองกำลังสอง บวกไปเรื่อยๆจนถึงสองกำลัง b ลบหนึ่งใช่ไหมฮะ เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราใช้ใช้บิต b บิตเนี่ย ถ้า hypothesis ใช้ใช้ใช้หนึ่งบิตนะฮะ ก็มีมีหนึ่งแบบมีสองแบบใช่ไหมฮะศูนย์บิตก็มีหนึ่งแบบ ใช้สองบิตก็มีสี่แบบ ใช้สามบิตก็มีแปดแบบ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าจำนวน hypothesis ต่างกันก็จะต้องอธิบายได้ด้วย string หรือว่า encoding หรือ description ที่แตกต่างกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูจำนวน hypothesis ที่ใช้บิตไม่เกิน b บิตเนี่ย เราจะพบว่าอันนี้มีไม่เกิน สองกำลัง b hypothesis นะฮะ เพราะฉะนั้น จากตรงนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้เราเอามา plug in กับตัว uniform convergence ได้นะฮะ คือเราจะได้ statement อันนี้ theorem นี้ออกมานะฮะ จากข้างบนนะฮะ plug in จากข้างบนเลยนะ พิจารณา sample นะฮะ ที่สุ่ม แบบอิสระ ต่อกันนะฮะ จาก distribution D นะฮะ ด้วยความน่าจะเป็น มากกว่าหนึ่งลบ มากกว่าเท่ากับหนึ่งลบเดลต้านะฮะ กฎใดๆที่ มี error เท่ากับศูนย์นะก็คือ consistent นะฮะกับกับตัวตัวอย่างนะฮะและ สามารถ อธิบาย ได้ด้วย จำนวนบิต น้อยกว่า b บิตนะฮะ จะมี error true error นะฮะ error ไม่เกิน epsilon นะฮะ เมื่อ ขนาดของ s นะฮะ เท่ากับ นะก็แทนเข้าไปข้างบนนะฮะ log log h นะฮะ log h ก็เป็นเอ่อ ก็เป็น b แทนนะฮะ อันนี้เราแทนมาจากตัวเวอร์ชัน อันนี้อันนี้เอาไม่ได้เอามาจากตัว uniform convergence นะฮะ อันนี้เอามาจาก ตัว consistent theorem ข้างบนนะฮะอันนี้นะฮะ ตัวก่อนหน้านี้เลยนะฮะ เพราะว่าบาวมันจะดีกว่า นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เราเรามาจากตรงนี้นะฮะ นั้น log h ก็คือ b นะฮะเอ่อ log h เนี่ยนะฮะ ก็คือเอ่อ log ฐาน สอง ของขนาดของ h หารด้วย log ฐาน สอง ของ e ก็ คูณไปคูณมาก็กลายเป็น b คูณกับ log ของ สอง นะฮะ แล้วก็บวก log ของ หนึ่ง ส่วนเดลต้า นะฮะ ก็จะเป็นจริงเมื่อนี้นะฮะ ในมุมมองกลับกันนะฮะ ในทางกลับกันนะฮะ ทุกกฎนะฮะ กฎที่อธิบายได้ด้วย ไม่เกิน น้อยกว่าโทษครับ น้อยกว่า b bit นะฮะ และ error ทุกๆกฎ h นะฮะ จะมี error ไม่เกิน นะฮะ ก็แทนแทนกลับไปนะฮะ ถ้าถ้าแทนด้วยขนาดของ s นะฮะ ก็คือ b log สองบวก log ของ หนึ่ง ส่วน เดลต้าแล้วก็หารด้วย ขนาดของ s นะฮะ ด้วยความน่าจะเป็น มากกว่าเท่ากับหนึ่งลบเดลต้า อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ตัว theorem นี้นะฮะเอ่อบอกอะไรเราบ้างนะฮะ บอกอะไรเราบ้างเอ่อสังเกตว่านะฮะ ก็คือถ้าเราเอ่อเอ่อจริงๆ ถ้าบอกเอาถามตรงๆ ถ้าถ้าจะจะตีความตรงๆ ก็คือจำนวนบิตเนี่ยแหละฮะสำคัญ นะทีนี้มันพูดถึง compression ได้ด้วยนะฮะ ก็คือถ้ายกตัวอย่างนะฮะ สังเกตว่านะฮะ ถ้าเราให้ สังเกตว่านะฮะ observation นะฮะสมมุติว่าถ้าให้ log สองเนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งนะฮะ log สองน้อยกว่าหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปัดปัดเทอมเอา log เทอม log สองทิ้งแล้วเทอมเทอมเทอม log หนึ่งส่วนเดลต้าทิ้งเนี่ยนะฮะมันจะได้ว่าเอ่อ error เนี่ยนะฮะ error เนี่ยนะฮะก็คือน้อยกว่าเท่ากับ b นะฮะหารด้วย บวก log ของ หนึ่งส่วนเดลต้าเนาะ นี่ถ้าเกิดเราเราทำทำเป็นลืมอันนี้ไปด้วยนะฮะทำประมาณปัดนี้ไปนะฮะก็คือสังเกตว่าเอ่อ error เนี่ยมันจะไม่เกิน b ส่วน ส่วน s นะฮะก็คือจำนวนบิตที่ใช้อธิบายนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถ ถ้าสามารถ หา hypothesis นะที่ consistent นะฮะ กับ S นะฮะ ที่ใช้ บิตแค่สมมุติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ S ได้นะของขนาดของ S ได้เนี่ยนะฮะแปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าเอ่อ error เนี่ยนะฮะ error ก็จะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ true error นะอันนี้หมายถึงอะไรครับ สังเกตว่าการที่เราหา composite consistent กับ S ได้เนี่ยนะฮะ ก็คือโดยใช้บิตน้อยเนี่ยแปลว่า S เนี่ย compress ได้นะฮะ S S compress ได้ ลดขนาดได้ เพราะว่าการที่มัน consistent ก็คือมันตรงกันหมดนะฮะ ทีนี้การที่เราหาคำอธิบายที่มันตรงกันหมดกับกับกับผลลัพธ์จริงๆที่ผลลัพธ์ที่เราสังเกตการมาได้เนี่ยแปลว่า ค่าของผลลัพธ์นี่มันถูกมันถูก compress นะลดขนาดได้ นะการที่มันลดขนาดได้เนี่ยถ้ามองใน ในใน ใน ในภาษาธรรมดาก็คือหมายความว่าเหมือนเราเราสรุปความได้นึกภาพไหมฮะคือถ้าเกิดการ compress ได้ก็คือสรุป ย่อได้ นะการที่เราสรุปย่อได้ นะฮะมีมีการสังเกตการเยอะแยะเลยนะฮะแต่ว่าเราสามารถสรุปย่อให้มันเป็นคำอธิบายที่สั้นๆได้เนี่ยมันก็ก็แปลว่าคำอธิบายนั้นนะมันอาจจะใช้กับกรณีอื่นๆได้ด้วยเนื่องจากเราไม่ได้ไม่ได้ท่องจำมานะเพราะนั้นนี่ก็คือ สิ่งที่ตัว Occam's Razor แล้วก็ตัว theorem ที่เราพิสูจน์ข้างบนมันมันพยายามจะสื่อนะเพราะนั้นก็คือสรุปคือคำอธิบาย ที่สั้นนะฮะ กับข้อสังเกตการนะฮะ ที่สั้น ก็มักจะ generalize ได้นะฮะ แต่ว่ามีโน้ตนิดนึงก็คือคำอธิบายที่ยาวไม่จำเป็นไม่จำเป็นว่าจะต้องแย่เสมอไปนะฮะอันนี้ไม่ไม่ ไม่บอกว่า คำอธิบาย ที่ยาวนะฮะ ไม่ดีนะฮะ หรือไม่ตรงอะไรก็ว่าไปนะฮะมันพูดเฉยๆว่าถ้าถ้าเรามีคำอธิบายที่สอดคล้องกับข้อสังเกตการณ์ที่สั้นเนี่ยมันโดยมากมันก็ generalize ได้ โอเคนะฮะ อีกหัวข้อนึงที่เราจะพูดวันนี้ในสไลด์นี้นะฮะก็คือเรื่องของเอ่อ regularization นะฮะ นั่นก็คือเราหลักการของการทำ regularization ก็คือเราเราต้องการจะลงโทษ ลงโทษความซับซ้อนนะฮะ ในทาง machine learning เนี่ยเวลาเราบอกว่าเราเราเติม regularization terms ลงไปในการ optimization เนี่ยคือคือหลักการทั่วๆไปของที่เราทำก็คือมี มี training data มาเนาะ เราไปใส่อัลกอริทึมสักอันหนึ่งแล้วก็ให้ output hypothesis H ออกมาเนาะ แต่ว่าตรงเนี้ยในตัวอัลกอริทึมเนี่ยเราก็มี tuning ได้นะฮะ โดยมากเนี่ยตัวอัลกอริทึมเนี่ยสิ่งที่มันทำก็คือมันก็จะ optimize อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อะไรสักอย่าง cost อะไรสักอย่าง h นะฮะทีนี้ใน cost ของ h เนี่ยเราสามารถบวกบวกเทอมพิเศษเข้าไปนะฮะบวก Regularization term นะตัว regularization term เนี่ยโดยมากมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นถ้าถ้าเรา ใช้ policy ของเราเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นนะฮะก็คือ ตรงนี้ก็คือพยายามจะลดใช้เพื่อลด ความ ซับซ้อน ของ hypothesis นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นในพวก perceptron อะไรเงี้ยมันก็จะมีว่าแบบเออโอเค ถ้าเรา เอ่อเวกเตอร์ที่เราใช้ถ้ามันมีความยาวเยอะนะฮะมันก็มันก็ มันก็อาจจะไม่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 ค่อยดีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบลดความยาวลดจำนวนเทอมที่เป็นไม่เป็นไม่เป็นศูนย์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะงั้นเราจะได้ยินคำว่า regularization เนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นไอเดียพื้นฐานของมันก็คือเราเราเราต้องการจะมุ่งเป้าไปที่ hypothesis ที่ความซับซ้อนมันต่ำนะความซับซ้อนมันต่ำคำถามก็คือแล้วเราลดลดไปลดแล้วเราได้อะไรกลับมานะฮะโอเค อันนี้เราจะใช้ตัวผลมาจากตัว uniform convergence แล้วนะฮะ ผมไปอัปเดตข้างบนแล้วให้มันไปตรงกับตัว theorem ที่ ที่ตรงกับที่เราใช้นะฮะ ถ้าดูโน้ตก็น่าจะเห็น เอกสารที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะฮะ โอเค เราจะพยายาม derive ว่าตัว regularization term ที่เราควรจะใส่เข้าไปมันมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพยายามจะใช้บทพิสูจน์จาก uniform convergence ตรงนี้นะฮะ จากไอเดียจากตรงนี้นะฮะ มาพิสูจน์เกี่ยวกับตัว regularization term ที่เราจะเติมเข้าไปในในตอนที่เราพิจารณาหา hypothesis นะฮะ ของเก่านะฮะ ของเก่านะฮะ ของเก่าเราเนี่ยเราเราบอกเราเลือก เลือก h นะฮะ จาก error ของ sample ของ h นะฮะ ดูดูตัวนี้นะฮะ ตัว error จาก sample นะฮะ ทีนี้เราจะพยายาม derive ไอตัวเทอมตรงนี้เติมเข้าไป เพื่อให้ตัวเทอมนี้มันมัน reflect ความซับซ้อนของ hypothesis นะแล้วยังได้ ได้ตัว generalization bound นะฮะ to to error bound มาด้วยนะโอเคนะฮะ ทีนี้ถ้าเรากลับไปดูในตอนที่เราพิสูจน์ uniform convergence เนี่ย มันจะมีstep หนึ่งที่เราพิสูจน์ว่าสำหรับทุกๆ hypothesis ใดๆนะฮะ error เราเราต้องการ event นี้นะฮะ event ah นะฮะ ก็คือเราต้องการให้ error นะฮะ ของ d ของ h เนี่ยนะฮะลบ error ของ s ของ h เนี่ยนะฮะอันนี้ไม่เกิน epsilon นะ ผมตัด absolute ออกไปนะฮะโอเคไหมฮะเราต้องการให้นี้ อันนี้จะเกิดขึ้นด้วยความน่าจะเป็นเกิดขึ้นด้วย ความน่าจะเป็น นะฮะ e ยกกำลัง ลบ สอง n epsilon square นะฮะ ซึ่งซึ่งตรงนี้ ตรงนี้มันก็คือขนาดของ s นะฮะ epsilon square เนาะประมาณนี้ โอเค ทีนี้ถ้าเราตรงนี้มามามาปรับใหม่นิดนึงแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าเราพิจารณา h ใดๆเนี่ยเอ่อเราเรารู้ว่าอันนี้นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นด้วยด้วยด้วยความน่าจะเป็น ไม่เกินอันนี้ นะฮะโอเคไหมฮะ ทีนี้เราปรับใหม่ฮะ เราบอกว่าถ้าเราอยากให้ความน่าจะเป็นอันนี้นะฮะ ไม่เกินสัก delta delta ของ h นะฮะเราจะมีเอ่อเราเราจะไม่สนใจตัว uniform convergence ละเราเราจะปรับให้ hypothesis แต่แต่ละตัวเนี่ยมีความน่าจะเป็นที่มันจะล้มเหลวเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเนาะถ้าเราตั้งตัว error bound เป็น delta h นะเราถามว่า epsilon นะฮะควรเป็นเท่าไหร่นะควรเป็นเท่าใดนะฮะเอ่อโอเคนะฮะข้างบนนี้ผมเอ่อทิศทางตรงนี้ผิดนะฮะเอ่อเราอยากให้เหตุการณ์ที่มัน error เยอะเกินนะฮะมันมันน้อยกว่านี้เนาะการที่ error มากกว่า epsilon นะฮะจะเอ่อเอ่อเกิดขึ้นด้วยความน่าจะเป็นเท่านี้อ่าโอเคประมาณนี้นะฮะนะเดี๋ยวเรามาไล่อีกทีฮะเมื่อกี้เครื่องหมายผิดนะฮะก็เอ่อถ้าเราเอ่อเราต้องการจะทราบว่าเราจะจะจะได้ bound ของ epsilon เป็นเท่าไหร่นะ epsilon ควรเป็นเท่าใดนะฮะถ้าเรา fix ถ้าเรา fix delta เนาะเราก็เอาเทอมนี้มานะฮะก็คือ delta h ต้องมากกว่าเท่ากับ e ยกกำลังลบสองขนาดของ s epsilon square นะฮะผมก็ take log นะฮะ take log ทั้งคู่นะฮะก็เป็น log ของมากกว่าเท่ากับลบสองขนาดของ s คูณกับ epsilon square นะฮะนี้เราเอาลบสองขนาดของ s หารตลอดนะฮะลบสองหารตลอดนะฮะก็เนื่องจากตัวหารเป็นลบนะฮะก็จะได้เป็น log ของ delta h นะฮะหารด้วยลบสอง s เครื่องหมายก็กลับทิศนะฮะก็เป็น epsilon square เพราะนั้นก็ได้ว่า epsilon นี่ก็จะต้องไม่เกินเอ่อเอ่อจะต้องได้ว่า epsilon เนี่ยมากกว่าเท่ากับนะ epsilon มากกว่าเท่ากับเอ่อคือเรา fix delta นะฮะ epsilon ข้างบนเนี่ยตรงการันตีตรงนี้จะต้องมากกว่าเท่ากับเอ่อเอ่อ square root ของเอ่อเอาลบลบตัวนี้ไปคูณตรงนี้ก็จะเป็นกลับข้างกันนะฮะก็จะเป็น log ของหนึ่งส่วน delta h นะหารด้วยสองขนาดของ s อ่ะประมาณนี้นะนั่นก็คือเอ่อถ้าเรา fix delta h นะฮะให้ให้ budget กับ error กลับไปที่ hypothesis h เนี่ยเท่ากับอันนี้นะฮะเราจะได้ว่าการันตีว่านั่นคือเราจะได้ว่าจากตรงนี้เราจะการันตีว่านะฮะ error นะฮะของ hypothesis h ตัวเดียวเนี่ยนะฮะจะต่างจาก error ที่เราเห็นใน sample เนี่ยไม่เกินไม่เกินค่านี้นะฮะไม่เกินค่าไม่เกินค่านี้นะฮะไม่เกินค่า log ของหนึ่งส่วน delta h หารสอง s นะฮะด้วยความน่าจะเป็น จะเป็นอย่างน้อยหนึ่งลบ delta h นะอันนี้คือดูดูดูแค่ hypothesis เดียวเลยนะฮะทีนี้ถ้าเราจะ derive form ให้มันให้มันจริงกับทุกๆ hypothesis เนี่ยเราก็ต้องพยายามแบ่งปันตัว delta กระจายไปตาม hypothesis ต่างๆนะฮะทีนี้ข้อสังเกตของเราก็คืออย่างนี้นะฮะโอเคถ้าเรา fix fix description language นะฮะเหมือนเดิมนะฮะ นะแล้วก็ให้ hi นะฮะ เป็นเซตของ hypothesis นะฮะ ที่ใช้ i bit นะฮะ เราจะได้ว่าเราจะได้ว่านั่นคือเราจะได้ว่านะฮะขนาดของ hi นะฮะ ก็จะไม่เกิน สองกำลัง i เพราะมันมี i bit นะฮะใช้ i, i bit พอดีเลยนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะกระจายเดลต้าเนื่องจากเรามี budget budget ของเดลต้านะฮะก็คือเอเรามี budget เดลต้าในการ error เนาะแล้วก็ hypothesis ที่ใช้ศูนย์บิตก็ก็ไม่มีนะฮะก็ไม่มี เพราะนั้นเราก็จะกระจาย budget แบบนี้นะฮะ เราก็จะกระจายแบบนี้ก็คือสำหรับนะฮะสำหรับ hypothesis ใน hi นะฮะ เราให้ error ให้โอกาส failure นะฮะ เราให้ delta hi เนี่ยเท่ากับ delta หารด้วย สองกำลัง i เลยนะฮะเนี่ยเราจะให้ budget มันเท่ากับเท่านี้เลยนะฮะ ทีนี้จากที่เรา derive ข้างบนเนี่ยเรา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  derive โดยโดยโดยดู hypothesis เดียวนะฮะเราดู hypothesis เดียว ก็จะ error เป็นเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราจะปรับใหม่นะฮะเราจะปรับใหม่โดยให้ทุกๆ hypothesis ใน hi นะฮะได้ error รวมไม่เกินเท่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นจากบาวด้านบนนะฮะบาวด้านบนบาวด้านบนที่เราลองมา derive กันตรงนี้นะฮะเรามันจะปรับไปเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับทุกๆให้ error รวมนะฮะเป็น error รวม เพราะฉะนั้นจากด้วยวิธีการที่เรา derive ข้างบนเนี่ยนะฮะเราจะจะจะ derive แบบนี้นะฮะเราจะได้ว่าเอ่อเอ่อ error bound ตรงข้างหลังมันจะมันจะมีเทอมของขนาดของ hi เติมเข้ามานะเราจะได้ว่านะฮะเอ่อนะจากจากด้วยวิธีเช่นเดียวกับด้านบนนะฮะจะได้ว่าด้วยความน่าจะเป็นอย่างน้อยอย่างน้อยเท่านี้นะฮะ error ของ dh ลบ error sh นะฮะจะไม่เกิน square root ของ log ของขนาดของ hi นะฮะบวกกับ log ของผมเอาตามข้างบนเลยนะฮะจริงๆเป็นเป็น absolute error นะฮะสำหรับทุกๆทุกๆ h ใน hi นะฮะด้วยความน่าจะเป็นอย่างน้อย หนึ่งลบ delta i นะฮะโอเคไหมฮะจาก derive ข้างบนเนี่ยนะฮะเราเราเราจะได้เราจะได้ของมาเป็นแบบนี้นะฮะจาก theorem ด้านบนนะฮะโอเคทีนี้เอ่ออันนี้คือของของกลุ่ม i นะฮะกลุ่มอันนี้ของ hi คือใช้ i bit นะฮะทีนี้ถ้าเกิดเราเรารวมทุกๆเอ่อ ทุกๆเอ่อโอเค ตัวที่ i bit เนี่ยมี error ไม่เกินเอ่อ delta i นะฮะทีนี้ข้อสังเกตก็คือเราสามารถด้วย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 ฟอร์มแบบนี้นะฮะเราสามารถจะเอ่อรับเอ่อรองรับ error ของทุกๆ hypothesis set พร้อมๆกันได้หมดเลยนะนั่นก็คือสังเกตว่านะฮะ นะเดลต้าเนี่ยนะฮะ จะไม่เกินเดลต้าส่วนสองนะฮะบวก เดลต้าส่วนสองกำลังหนึ่ง สองกำลังสองบวก เดลต้าสองกำลังสามบวก เดลต้าสองกำลังสี่บวกไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งเทอมนี้มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันคือเดลต้าหนึ่งบวกเดลต้าสองบวก เดลต้าสามบวกไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอา union bound ของเหตุการณ์พวกนี้ที่เราจะเราจะล้มเหลวมาพร้อมกันนะฮะมารวมกันเราจะได้ theorem หน้าตาแบบนี้ฮะ อันนี้คือคิดทุกคิดทุก h นะฮะ คิดทุก hi นะฮะ เราจะได้ theorem หน้าตาแบบนี้ฮะ นะ fix description language ฮะ แล้วก็ fix s นะฮะ ด้วยความน่าจะเป็น มากกว่าเท่ากับหนึ่งลบเดลต้านะฮะซึ่งก็คือเดลต้าข้างบนเนี่ยนะฮะ เราจะได้ว่าทุกๆเอ่อ ทุกๆ hypothesis นะฮะ พร้อมกันเลยนะฮะ h นะฮะ ที่อยู่ใน hypothesis class เรานะฮะ จะ สอดคล้องกับ error error จริงของ h นะฮะ จะไม่เกิน error ของ h นะฮะใน sample size นะฮะบวกกับ บวกกับ square root ของเทอมนี้นะฮะเราขึ้นมาดูเทอมข้างบนนิดนึงนะฮะสองส่วน delta i เนี่ยเอ่อตัว delta i มันมีเทอมเอ่อสองกำลัง i ติดมาด้วยนะซึ่งสองกำลัง i มันก็บาวกับ hi นะฮะเพราะฉะนั้นพอไล่ไล่ไปออกมาออกมาเนี่ยนะฮะถ้าเราปรับเทอมหลังให้เหลือสอง กำลังเดลต้าเนี่ยมันจะมีสองกำลัง i หลุดมา ซึ่งเอามารวมกับตัวของเอ่อเอ่อ log ไอ้ตรงนี้ได้นะฮะมันก็จะกลายมาเป็นเอ่อมันจะเป็นเอ่อ ซึ่งตัวนั้นน่ะมันคือขนาดของ description ของ h นะฮะเสร็จแล้วมันมี สอง ตัวนะฮะมันก็จะกลายเป็นตรงนี้มันจะกลายเป็น log สี่นะฮะ นะมันจะมี constant log สี่เติมเข้ามาแบบนี้นะฮะ แล้วก็หารด้วย สอง ขนาดของ s นะฮะแล้วก็ถอด root นะได้เทอมนี้ นะฮะ โดยที่ size ของ h นะฮะคือ คือจำนวนบิตนะฮะ ที่ใช้อธิบาย h ใน description language นะฮะ โอเคนะฮะ เพราะนั้นตัว theorem นี้บอกอะไรกับเรานะบอกอะไรกับเรานะฮะ ก็บอกว่านะฮะในแทนที่เราจะ บอกกับเราว่านะฮะแทนที่เราจะ search โดยดูจาก criteria error h อย่างเดียวนะฮะ จริงๆเราสามารถเอ่อเราควรจะใส่เทอมนี้เข้าไปด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยคือเพราะมันจะเป็น upper bound ของตัวเอ่อ error จริงๆนะที่จะเกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถจะเลือก hypothesis ที่มันซับซ้อนด้วยก็ได้ แต่ถ้ามันมีมี penalty ตรงนี้ ถ้าถ้าทั้งคู่เนี่ยมันมีค่าต่ำสุดนะฮะ ก็คือ error บวกกับ regularization นะมันยังต่ำอยู่นะฮะ เราก็ได้ว่าเอ่อ error รวมเนี่ยมันก็น่าจะน่าจะต่ำด้วยนะมันก็จะต่ำไปด้วยนะฮะนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายว่าทำไมทำไมเวลาเรา train นะฮะ เราไม่ได้ train แต่ค่านี้นะฮะ เราก็จะใส่ไอตัว regularization term ตัวตัวนี้เข้าไปด้วยนะ อันนี้ก็จะอธิบายเป็นหนึ่งในคำอธิบายในเรื่องนั้นนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ part ที่เกี่ยวข้องกับคู่ของ Occam Razor กับตัว regularization ผมก็จะเอาไว้ประมาณนี้ ต้องขออภัยนิดนึงที่พูดวนไปวนมานิดนึงนะฮะ ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราจะไปดูไอเดียพื้นฐานของตัวคอนเซปที่เกี่ยวข้องกับ วี ซี Dimension คร่าวๆนิดนึงนะฮะ พวกรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาดูกันในสัปดาห์หน้านะฮะ พร้อมทั้งถ้าเป็นไปได้ผมจะไปดูทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับสามารถอธิบายการทำงานของพวก Deep Learning ได้มามาคุยกันด้วยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ